อ่าเหมือนในโปรไฟล์ของพี่แอลจะมีการวิ่งด้วยรองเท้าแตะด้วย ในในส่วนนี้มันมันต่างกับ ผ้าใบหรืออื่นๆอย่างไรครับพี่
ก็ อันนี้ของพี่ก็เพิ่งจะได้ได้ ได้มาลองอะนะคะก็คงจะเหมือนเหมือนกับคนทั่วไปที่ว่าคำถามแรกเอ้ยจะวิ่งได้เหรอ
ครับ ครับ
พี่ก็เพิ่งได้มาประมาณยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะรองเท้านี้ก็เผอิญว่ามีพี่เขาติดต่อมาเราก็อยากลองอยากใส่อยากใส่ว่ามันจะทำได้ไหมก็เผอิญวันนั้นช่วงจังหวะก็ก็ดีโอกาสดีนะคะเราก็จะได้ลองแล้วก็สามารถที่จะมาพูดมาแนะนำได้นะคะว่ามันใส่แล้วมันแตกต่างกันยังไงจริงๆแล้วนะคะวันนั้นที่พี่ได้
ครับ อยากลองก็อืม ครับ
พี่ที่ที่ที่พี่ได้ใส่แล้วก็ลงทำการแข่งขันจริงๆว่ามันสามารถใช้ได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยก็คือ
ครับ ระยะเท่าไหร่ครับ
วันนั้นลงระยะยี่สิบเอ็ดกิโล
ยี่สิบเอ็ดกิโล
ใช่ ก็คือตั้งเป้าไว้แล้วว่าพรุ่งนี้จะใส่รองเท้าเนี่ยวิ่ง
ซ้อมมาก่อนไหมครับรองเท้าแตะ
ไม่เคยเลยค่ะไม่เคยซ้อมแต่หลายคนเขาก็บอกว่า
ไม่เคยซ้อมวิ่งมาก่อน ครับผม
อ๋อก็เป็นนักวิ่งที่เก่งอยู่แล้วจะใส่อะไรก็
อืม ก็เก่ง
ก็วิ่งได้
ก็วิ่งได้
จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะอันนี้คือรายละเอียดที่ที่เราเรา
อืม ประสบการณ์ของแต่ละท่าน
ประสบการณ์ของเราว่าเรากล้าที่จะลองมันไหม
อืม
รองเท้าตัวนี้นะเป็นเป็นวีอิงนะเป็นวีอิง ยี่ห้อวีอิงที่ผลิตในประเทศไทยซึ่งเราก็ไม่ไม่เชื่อเราก็ต้องลองเพื่อที่จะให้ให้คนอื่นเนี่ยเผื่อว่าถาม
ครับ ลองลอง อ่าได้ถ่ายทอดถูก
อ่าได้ถ่ายทอดนี่คือประสบการณ์ของเราไงประสบการณ์ของเราว่า
ครับครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างเวลาเราลองแล้วเราก็ได้ได้ประสบการณ์ตรง
ครับ
อ่าวิ่งวันนั้นก็ยี่สิบเอ็ดกิโลทำเวลาได้ชั่วโมงอ่าสามสิบสามนาทีซึ่งเป็นเวลาที่
<laughs> ดี
ดีมาก
ดีมากเลยครับ
ดีมากอ่าซึ่งมันเกี่ยวข้องกันไม่ใช่ว่าเราเก่งแล้วเรามาใส่รองเท้านี้แล้วแล้ว
เราจะวิ่งดีขึ้น
จะวิ่งดีขึ้นไม่ใช่มันมีผลอะไรเยอะแยะมากมายซึ่งข้อกำหนดไม่ใช่ข้อกำหนดข้อข้อควรปฏิบัติของรองเท้าแตะมาราธอนตัวนี้นะคะเขาบอกว่าจะต้องลองใส่ดูก่อนจะต้องทดลองก่อนสองกิโล
ครับ ครับ
ค่อยๆเพิ่มไปเป็นสามเป็นสี่ห้าเพื่อที่จะทำความคุ้นเคยกับกับ
ระยะครับ กับรองเท้าครับ
กับเท้ากับรองเท้าเราแต่สำหรับเราไม่ใช่เลยวันนั้นได้มาตอนเย็นรุ่งเช้าเราใส่เลย
<laughs> ฟิลฟิลเป็นยังไงบ้างครับ
รองเท้าตัวนี้นะคะคิดว่าในระดับวันนั้นวิ่งสี่สี่กว่า
เพจสี่กว่าด้วย
สี่กว่า
โอ้
สี่กว่าแล้วคิดว่าถ้าถ้าใช้รองเท้าตัวนี้เนี่ยน่าจะ เราเราสำหรับเราวันนั้นเราสบายไหมเราก็สบายเพราะเพราะเรามั่นใจอยู่แล้วไงมั่นใจว่าเราต้องทำได้วันนั้นมีถ้วยพระราชทาน
ครับ อืม
ก็หวังว่าใส่รองเท้านี้แล้วได้ถ้วยพระราชทาน
รับด้วย
<laughs> ก็ก็เป็นตามเป้าหมาย
<laughs> โอ้โห
อ๋อเป็นตามเป้าหมายจริงๆก็ใส่ไปก็ไม่ได้มีความ
แตกต่างกันมาก
แตกต่างอะไรมากแต่คิดว่าข้อแตกต่างข้อจำกัดของเขาก็คือเป็นรองเท้าที่วิ่งเพจสบายๆเช่นของพี่วิ่ง
อืม
สี่นาทีครึ่งพี่คิดว่าถ้าพี่วิ่งในใน
ความเร็วนี้
ความเร็วหกนาทีอ่ะพี่จะสบายกว่า
อืม
เพราะเขาเขาไม่ได้ออกแบบมาเป็นรองเท้าสปรินต์รองเท้าที่จะต้องอยู่ในในการแข่งขันหรือเร่ง
ครับ เร่งอย่าง อืม
ประมาณนั้นน่ะนะคะพี่ว่า ซึ่งซึ่งถ้าพี่พี่คิดว่าวันนั้นพี่แข่งเนี่ยพี่แซงเน็กเปอร์เซ็นต์ผู้ชายไปหลายคู่ ก็
<laughs>
ก็คิดว่าก็คิดว่า มันมันมันจะต้องมีการทดลองหรือลองมาก่อน
ครับ
เราเราไม่ได้เก่งนะแต่เราต้องคิด
ครับ
วิ่งไปด้วยคิดไปด้วยว่าทำยังไงไม่ให้เจ็บ
อืม
เพราะโอกาสที่มันจะเจ็บมันก็มีเพราะว่าการเป็นตะคริวที่เราหนีบแล้วเราเราอันเนี้ย
ก็มีสูง ครับ อ่าเราเราเกรงเราเกรงปลายเท้าเราเกรงปลายนิ้ว
ใช่เราเราเกรง เราเกรงนิ้วโอกาสที่จะเจ็บเพราะว่าก่อนสตาร์ทเนี่ยมีพี่คนนึงบอกว่าหนูเคยใส่ไหมบอกไม่เคยใส่ค่ะระวังนะจะเป็นตะคริวเอาแล้ว
เอาแล้ว พาพาความเสียมาเลย
ใช่ใช่แต่เรามีความมั่นใจว่าเราจะต้องทำให้ได้แค่นั้นเองก็
ทำได้ แล้วแล้วพี่พี่คนนั้นก็รู้ไหมครับว่าพี่เอ๋วคือใคร
ไม่เขาก็ไม่รู้นะเขาก็ไม่รู้เขาก็ไม่ได้รู้จักเรา
<laughs> เจอ เจอกันตอนรับรางวัลใช่ไหม
เขาก็ไม่ได้รู้อ่า อ่ามีน้องคนหนึ่งมีมีน้องที่สองนะไม่ไม่ใช่เขาไม่เก่งนะเขาก็เขาก็เก่งนะวิ่งห่างกับพี่สองนาทีเขาก็เก่งมากเขาก็มุ่งมั่นที่อยากได้นะ
อืม
ตอนตอนกลับตัวสิบสี่กิโลอ่ะเขาถามพี่ว่าพี่ทำไมไม่รอหนูบ้างอ่า
<laughs>
แต่แต่เขาไม่รู้ไงว่าเราเป็นนักกีฬาแบบไหนอ่าเป็นใครยังไงคือเราก็ไม่รู้จักกันไอเราก็
อ่าเป็นใครยังไง
ก็เครียดเขาเขาเขาก็ตามเรามานะเขาก็ไล่เรามานะแต่เราก็คือวางแผนวางแผนนึกในใจ
ตามตามสไตล์เรา อ๋อ ครับ
น้องไม่ดูพี่มั่งเหรอพี่ใส่รองเท้าอะไร <laughs> น้องไม่ดูพี่มั่งเหรอพี่ใส่รองเท้าอะไรก็ก็คิดว่าห้าสิบห้าสิบระหว่างบนกับล่างเราก็อยู่ตรงกลางไงเราเก่งแต่เราใส่รองเท้านี้เออเราก็คิดว่าเราใส่รองเท้าเราก็คิดว่าเรา
ครับ ครับ เราแพ้รองเท้าเตะ
พอกันคือเราเราลดลดอะไรลงมาให้ให้เนี่ยเพื่อเอาเขาเรียกว่าบ้า
ครับผม ลดระดับลดระดับลงมา
บ้าหรือเปล่านะ
<laughs> ต้องมันต้องความบ้าเลย
ก็มาพร้อมเขาแต่เราก็ทำได้เพราะนั้นเราก็ภูมิใจนะแต่เราก็คิดว่าไอ้รองเท้าตัวเนี้ยกับคนที่ใส่รองเท้าแตะ
ทั่วไป
ทั่วไปอ่ะเราว่ารองเท้าตัวนี้ดีกว่าเหมาะกว่าเพราะว่า
เหมาะกว่าไหม คุณสมบัติมันยังไงครับพี่
คุณสมบัติของตัวนี้เหมือนกับวิ่งเท้าเปล่าเลยนะ
อืม
วิ่งเท้าเปล่าแต่เราไม่ได้วิ่งเท้าเปล่าพี่ไม่ได้เกรงเรียอะไรเลยนะ อยู่ที่การ เขาเรียกว่า
การลงการลงเท้าการวางท่า
การลงเท้าการวางเท้าความความคิดที่จะ
กับ ควบคุมมัน
ควบคุมมันให้ที่ที่เราใส่เนี่ยควบคุมทุกอย่างของเราอย่าไปกลัวอย่าไปอะไรมากกว่าแล้วเราก็จะทำได้ไม่ใช่ว่าเออ
ไม่ใช่ว่าอยู่ที่รองเท้าอย่างเดียว
ไม่ไม่ใช่อยู่ที่เราอยู่ที่เรามากกว่า
อยู่ที่เรา
ใช่เพราะเราเลือกเขาแล้วที่จะมาจะมาแข่งใส่เขาแข่งเพราะฉะนั้นเราทำยังไงให้เราประสบ
แข่ง อยู่กับเขาได้อาวุธคู่กาย
ประประ อ่าประสบความสำเร็จในที่นี้หมายถึงเราใส่แล้วเราไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอืม
ไม่ใช่เราใส่แล้วเราได้ที่หนึ่งนะ
อื
ใส่ยังไงแล้ว
ม
ให้เราไม่เจ็บ
ครับผม
เราก็ต้องคิดอ่า
อืม
ส่วนส่วนตัวนี้พี่คิดว่า
ขออนุญาต
เราใส่แล้วเรา มันมันมันเทียบกันไม่ได้หรอกกับ Next Percent แต่มันเป็นคนละคุณสมบัติกันเช่นพอเราวิ่งยาวยาวยาวในเพจที่
<laughs> อืม เร็ว
ช้านะ
ช้าครับ
เราใช้เหมือนพี่เนี่ยพี่มี Next Percent อยู่คู่เดียวทั้งซ้อมทั้งแข่ง
อืม
แล้วพี่ถามพี่ถามตัวเองว่าตัวเองจะเอา Next Percent มาซ้อมทุกวันคู่หนึ่งเก้าพันหมื่นอ่ะตัวเองจะเอามาทุกวันในขณะพี่วิ่งช้าๆโลหนึ่งแปดนาทีเก้านาทีอ่ะ
มาซ้อม <laughs> อืมเรามีทางเลือกมากขึ้น
อ่า ใช่เราก็มีทางเลือกมากขึ้นแล้วพี่ก็คิดว่ามันคุ้มค่ากับกับราคาเนาะประโยชน์ของมันคุ้มค่ากับราคาเราไม่ใช่เอาเอาวิ่งนี้ไปวิ่ง sprint ไปวิ่งความเร็วใช่มันไม่ใช่มันก็ได้สลับกันไประหว่างวิ่งรองเท้าแตะมาราธอนรองเท้าเพื่อสุขภาพกับอ่า
อืม อืม ครับ สปริน ลงคอร์ดอะไรต่างๆนั้น ครับ โอ้
Next Percent ใช่
ลองเนื้อเสร็จครับ แสดงว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนมันกำลังจะย้อนกลับไปสู่ไปสู่ back to basic เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้มี Next Percent มาตั้งแต่
ใช
ตั้ง่แต่ตั้งแต่อายุสิบห้าปีกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
มันก็เพิ่งเริ่มมามีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนที่พี่แอลบอกเมื่อกี้ความแข็งแรงพื้นฐานของร่างกายอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เราเลือกรองเท้าที่เหมาะสมกับเรามากขึ้น